สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผมนะกับภารกิจส่งรถฟรีทั่วไทยนะคันนี้เป็นไททัน 2.5 นะครับผมเดี๋ยวคันนี้จะไปส่งที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมก็คุณธนาวุฒินะครับก็จองออนไลน์มานะครับรถก็ไม่ได้เดินทางมาดูด้วยตัวเองนะฮะร้านก็ไม่เคยมานะครับเดี๋ยวจ่าเข้มรีวิวก่อนส่งมอบนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าซื้อรถออนไลน์นะครับมันไม่เห็นรถมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามมาดูกับจ่าเข้มครับผมมาอ่ะคันนี้ไททันนะฮะ 2.5 นะครับด้านดอกนี่นะครับเก็บงานให้หมดแล้วนะครับพวกรอยต่างๆรอยขีดข่วนนี่ไม่มีแล้วนะคันนี้ก็เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเน้นใช้งานนะครับขับขี่สบายเข้าด่านนี่ชิวๆเลยไม่ต้องใส่ล้อแต่งนะครับนะ ตอนนี้นะฮะกระจกก็เป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเพราะว่าเป็นตัว GLX นะเป็นตัวท็อปของไททันนะครับตัวนี้ก็เป็น smart cab นะ cab เปิดได้นะครับน็อต เดิมๆนะครับซอกประตูเนี่ยไม่มีการแกะนะแสดงว่ามันไม่เคยมีการชนหนักมานะครับเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับแหกทุกคันนะให้ดูทุกคันว่ามันเดิมนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 93,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องเล่นก็เป็นแบบธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีดนะครับน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ ทางทีมงานจ่าเข้มนะครับทีมช่างเนี่ยถ่ายให้เรียบร้อยนะครับระยะก็หาดูตรงนี้เอาเนาะโอเคนะครับคันนี้กุญแจเป็น รีโมทนะครับแบบนี้นะครับก็เท่เลยนะกระจกมองข้างตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าสามารถกดปุ่มแล้วพับได้เลยนะเพราะว่าเป็นตัวท็อปโอเคนะครับกระจกก็ดูก็ไฟฟ้านะครับใช้ได้นะฮะนี่นะไม่เสียเด้อสองฝั่งนะครับไม่เสียนะ นี่นะครับรอบคันนะครับเดิมๆนะเคาะปงปังปงปังได้เลยนะครับนี่โอ้โหนะครับ นะก็แม็กไลเนอร์ก็ตรงรุ่นนะครับนะของไททันเลย นะ มานะครับดูฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับ นะ แคบเปิดได้นะครับนะน็อตก็ยังยืนยันว่าเป็นเดิมๆครับไม่มีการโกงการแกะการถอดนะครับเม็ดอาร์คเราแหกให้ดูได้เลยว่าเฮ้ยมันเดิมมันเป็นอย่างนี้นะครับมาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับเอกสารนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะเดี๋ยวทีมส่งนะครับเขาจะให้เซ็นนะครับแล้วก็เซ็นกลับมานะ นี่ มาดูห้องเครื่องครับคันนี้ โอ้นะครับโอ้โหนะครับเปิดมาก็ใหม่กริบเลยครับก็ล้างนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะฮะไม่มีการปรับแต่งนะครับท่อเดิมแล้วก็คันนี้ได้เบรกเป็น ABS โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณธนาวุฒินะครับที่ไว้วางใจเรานะ SCC Motor สระแก้วนะครับได้เป็นลูกค้ากันก็ขอให้คุณพี่เอารถไปทำมาค้าขายนะครับนะเอารถไปใช้แล้วเงินทองไหลมาเทมานะครับขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานไปส่งถึงบ้านเลยนะครับก็เดี๋ยวจ่าเข้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ